คุณตุลเขาชอบผู้หญิงแบบไหนล่ะคะ
คุณไม่ใช่สเปคมันหรอก ผมว่าคุณยอมแพ้เรื่องไอ้ตุล แล้วเลือกคนที่เข้าใจคุณจริงๆดีกว่า
รูดซิปให้หน่อยสิคะ
ดึกแล้วขับรถกลับมันอันตรายนะ
ยังไงก็ต้องกลับค่ะ พรุ่งนี้ฉันต้องเข้าออฟฟิศแต่เช้า
งั้นคราวหน้าคุณก็เอาเสื้อผ้ามาไว้ที่นี่สิ ยังไงคุณก็มาค้างที่นี่บ่อยๆอยู่แล้ว
มาบ่อย ไม่ได้แปลว่าจะมาอยู่กับคุณที่นี่นะคะ Friend with benefit อย่าลืมสิคะ หรือว่าคุณคิดอย่างอื่นมากกว่านั้น
ผมว่าคุณคิดมากไป
คุณรู้จักกับคุณตุลมาตั้งนานแล้วอะ คุณตุลเขาชอบผู้หญิงแบบไหนล่ะคะ
คุณไม่ใช่สเปคมันหรอก คนละไทป์กันเลย
ทำไมคุณถึงมั่นใจขนาดนั้นล่ะคะ
เพราะถ้าไอ้ตุลมันสนใจคุณจริงๆ คุณคงไม่มาถามผมแบบนี้หรอก ผมว่าคุณยอมแพ้เรื่องไอ้ตุล แล้วเลือกคนที่เข้าใจคุณจริงๆดีกว่า
นี่คุณท้าฉันอีกแล้วเหรอคะ
ผมไม่ได้ท้าคุณ แต่ผมรู้จักคุณดี
คุณไม่ได้รู้จักฉันเลยต่างหาก
เธอทำฉันร้อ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 นขึ้นในหัวใจ เราเลยให้ใจละลายละลาละลาละลาย
ดูทีวีช่องวัน 31 ดูออนไลน์แอป oneD.
เธอทำฉันร้อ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 นขึ้นในหัวใจ เราเลยให้ใจละลายละลาละลาละลายเธอทำฉันร้อนร้อนร้อนจนจะดิ้นหัวใจ รักรักฉันเลยลุกเป็นไฟ ละลาละลาละลาแต่รักเท่าไรไม่กลัวก็เพราะไม่